สวัสดีครับ พวกเราชาวเปิดดวงกำเนิด จะมาพูดถึงตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีกรกฎ หัวใจอ่อนโยนที่ซ่อนความเข้มแข็งเอาไว้เงียบๆ ชาวราศีกรกฎคือหนึ่งในราศีที่คนเข้าใจผิดมากที่สุด หลายคนมองว่าเป็นราศีอ่อนไหว ขี้น้อยใจ อารมณ์ขึ้นลงง่าย แต่ความจริงแล้วนั่นเป็นเพียงเปลือกนอกของหัวใจที่ลึกและซับซ้อนกว่านั้นมาก กรกฎไม่ใช่คนอ่อนแอ เขาเป็นคนที่รู้สึกมาก และคนที่รู้สึกมากมักต้องเข้มแข็งกว่าคนอื่น เพื่อรับมือกับโลกใบนี้ โลกภายในของชาวราศีกรกฎ จักรวาลแห่งความรู้สึก โลกภายในของชาวราศีกรกฎไม่เคยเงียบอย่างที่ใครหลายคนคิด แม้ภายนอกจะดูนิ่ง เงียบ หรือยิ้มง่าย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยคลื่นอารมณ์ ความทรงจำ และความรู้สึกที่ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา กรกฎเป็นราศีที่รับรู้โลกผ่านความรู้สึกมากกว่าคำพูด เขาไม่ได้มองคนจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน แต่สัมผัสได้ถึงน้ำเสียง แววตา และสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ได้พูดออกมา หัวใจของกรกฎเปรียบเสมือนจักรวาล มีทั้งดาวที่สว่างไสว และมุมมืดที่ซ่อนความเงียบงัน ทุกเหตุการณ์ในชีวิตทิ้งร่องรอยไว้เสมอ คำพูดธรรมดาในวันหนึ่ง อาจกลายเป็นความทรงจำที่ย้อนกลับมาในคืนเงียบๆ เพราะกรกฎไม่ได้จดจำด้วยสมอง แต่จดจำด้วยหัวใจ สิ่งที่ทำให้โลกภายในของกรกฎซับซ้อน คือความผูกพัน เขาผูกพันกับคนง่าย ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขาให้คุณค่ากับความรู้สึก เมื่อรักใคร เขาจะรักทั้งตัวตนของคนคนนั้น รวมถึงความทรงจำเล็กๆ ที่คนอื่นอาจลืมไปแล้ว ในจักรวาลแห่งความรู้สึกนี้ กรกฎมักเลือกเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน เขาไม่ถนัดพูดความเจ็บออกมาเป็นคำพูด แต่ปล่อยให้มันค่อยๆ ซึมอยู่ในใจ จนบางครั้งตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่ากำลังเหนื่อยหรือกำลังเสียใจมากแค่ไหน ความเงียบของกรกฎจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่เขาใช้ทบทวนทุกอย่าง ใช้ทำความเข้าใจกับตัวเอง และพยายามไม่ทำให้ใครต้องเจ็บเพราะอารมณ์ของเขา เขายอมรับความเจ็บไว้คนเดียว เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่เขาเห็นว่ามีค่า ลึกๆแล้ว โลกภายในของกรกฎต้องการเพียงสิ่งเดียว คือความเข้าใจ ไม่ต้องแก้ปัญหาให้ ไม่ต้องเร่งให้เข้มแข็ง แค่รับฟังโดยไม่ตัดสิน ก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจดวงนี้ เพราะเมื่อใครสักคนได้เข้าไปอยู่ในจักรวาลแห่งความรู้สึกของกรกฎ เขาจะมอบความอบอุ่น ความซื่อสัตย์ และความรักที่มั่นคงอย่างไม่หวงคืน ความเข้มแข็งที่ไม่มีใครเห็น ความเข้มแข็งของชาวราศีกรกฎไม่ได้อยู่ในคำพูดเสียงดัง ไม่ได้อยู่ในท่าทีแข็งกร้าว แต่อยู่ในความเงียบที่แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว หลายคนมองว่ากรกฎอ่อนไหว เจ็บง่าย ร้องไห้เก่ง แต่ไม่ค่อยมีใครเห็นว่า เขาคือคนที่อดทนมากแค่ไหน กรกฎสามารถผ่านคืนที่หัวใจแตกสลาย โดยไม่เล่าให้ใครฟัง สามารถยิ้มให้คนอื่น ทั้งที่ภายในยังเจ็บไม่หาย เขาเลือกจะไม่ทำให้ความอ่อนแอของตัวเองกลายเป็นภาระของใคร ความเข้มแข็งของกรกฎคือการลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อ แม้หัวใจจะยังไม่พร้อม คือการยังดูแลคนอื่น ทั้งที่ตัวเองต้องการการดูแลไม่แพ้ใคร เขาเก่งในการซ่อนความเหนื่อย ซ่อนความเสียใจ และซ่อนน้ำตาไว้ในที่ที่ไม่มีใครเห็น ไม่ใช่เพราะไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เพราะเขาไม่อยากให้ใครต้องเป็นห่วง กรกฎไม่ใช่คนที่ไม่ล้ม เขาล้มบ่อย แต่ล้มเงียบ และลุกขึ้นใหม่เงียบกว่าเดิม ความเข้มแข็งที่ไม่มีใครเห็นนี้ คือสิ่งที่ทำให้กรกฎยังยืนอยู่ได้ แม้โลกจะไม่อ่อนโยนกับเขานัก และถ้าวันหนึ่งกรกฎยอมเปิดเผยความอ่อนแอให้คุณเห็น นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความไว้ใจที่ลึกที่สุด เปลือกแข็งที่ใช้ปกป้องหัวใจ สัญลักษณ์ของชาวราศีกรกฎคือ ปู สัตว์ที่มีเปลือกแข็งห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ไม่ใช่เพราะมันดุร้าย แต่เพราะภายในนั้นอ่อนนุ่มและบอบบางกว่าที่ใครจะคิด กรกฎก็เช่นเดียวกัน เปลือกแข็งของเขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลักคนออกไป แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องหัวใจ หัวใจที่เคยเชื่อ เคยรัก และเคยเจ็บมาแล้วจริงๆ ภายนอกกรกฎอาจดูนิ่ง ดูเงียบ หรือดูเข้าถึงยาก บางครั้งอาจถูกมองว่าเย็นชาหรือไม่สนใจใคร แต่ความจริงคือ เขากำลังสังเกต ดูว่าคนตรงหน้าปลอดภัยพอหรือไม่ ดูว่าควรเปิดใจให้มากแค่ไหน เปลือกแข็งนี้เกิดจากประสบการณ์ จากการให้ใจเร็วเกินไป จากการเชื่อคำพูดมากกว่าการกระทำ และจากการเจ็บซ้ำๆในความสัมพันธ์ที่เขาเคยเห็นคุณค่า กรกฎไม่ได้ปิดใจเพราะไม่อยากรัก แต่เพราะเขาไม่อยากเจ็บอีก เขารู้ดีว่าถ้าเปิดใจผิดคน ความเสียหายจะไม่ได้อยู่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่มันจะฝังอยู่ลึกในหัวใจไปอีกนาน เมื่อกรกฎเริ่มสร้างเปลือกแข็ง เขาจะเลือกพูดน้อยลง แสดงความรู้สึกน้อยลง และถอยออกมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อหนีใคร แต่เพื่อเยียวยาตัวเอง แต่สิ่งสำคัญคือ เปลือกแข็งของกรกฎไม่ได้ปิดตาย มันเปิดได้ กับคนที่จริงใจ กับคนที่เสมอต้นเสมอปลาย และกับคนที่ไม่ทำให้เขาต้องระแวงทุกครั้งที่หลับตา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปใต้เปลือกนั้น คุณจะเห็นหัวใจที่อบอุ่น ซื่อสัตย์ และอ่อนโยนอย่างแท้จริง หัวใจที่พร้อมดูแล พร้อมอยู่ข้างๆ และพร้อมปกป้องคุณเช่นเดียวกัน เพราะในความเป็นจริง กรกฎไม่ได้ต้องการกำแพง เขาแค่ต้องการความปลอดภัย และเมื่อเขาแน่ใจว่าไม่ต้องป้องกันตัวอีกต่อไป เปลือกแข็งนั้นจะค่อยๆหายไปเอง
ความเงียบของกรกฎไม่ใช่ความว่างเปล่า ความเงียบของชาวราศีกรกฎมักถูกเข้าใจผิดว่าไม่รู้สึกอะไร แต่ความจริงแล้ว ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายใน กรกฎไม่ใช่คนไม่พูดเพราะไม่คิด แต่เขาเงียบเพราะคิดทุกอย่าง ในความเงียบของกรกฎ มีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบ มีความเสียใจที่ยังไม่ได้พูดออกมา และมีความพยายามอย่างหนักที่จะไม่ทำให้ใครต้องเจ็บไปมากกว่านี้ กรกฎเลือกเงียบไม่ใช่เพราะไม่กล้าพูด แต่เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดจากความรู้สึกที่ยังไม่ตกผลึก อาจทำร้ายทั้งตัวเองและคนที่เขารัก เขาจึงเลือกเก็บทุกอย่างไว้ภายใน ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่เป็นที่พักใจชั่วคราว หลายครั้งที่กรกฎเงียบ นั่นคือช่วงเวลาที่เขากำลังทบทวนตัวเอง ทบทวนความสัมพันธ์ และทบทวนว่าควรจะรักษาหรือปล่อยบางสิ่งไป เขาไม่ชอบการทะเลาะ ไม่ชอบเสียงดัง และไม่ชอบทำร้ายใครด้วยคำพูดรุนแรง แต่ความเงียบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เจ็บ ตรงกันข้าม มันคือสัญญาณว่าหัวใจของเขากำลังรับภาระหนักมาก จนต้องหยุดพูดเพื่อไม่ให้มันแตกสลาย ถ้าคุณอยู่ใกล้กรกฎในช่วงที่เขาเงียบ อย่าเร่ง อย่ากดดัน เพียงแค่รับฟังเมื่อเขาพร้อมพูด เพราะเมื่อกรกฎกลับมาเปิดใจอีกครั้ง นั่นแปลว่าเขายังเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์นั้นอยู่
ความรักของชาวราศีกรกฎ รักแบบไม่เผื่อใจ ความรักของชาวราศีกรกฎไม่ใช่ความรักที่เริ่มต้นเร็ว แต่เมื่อเริ่มแล้วจะหยุดยาก เพราะกรกฎไม่เคยรักแบบเผื่อใจ เขาให้ทั้งความรู้สึก ความไว้ใจ และพื้นที่ในหัวใจไปพร้อมกัน ก่อนจะรักใคร กรกฎใช้เวลานาน เขาสังเกต ดูการกระทำมากกว่าฟังคำพูด เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดสวยๆ ไม่ได้หมายถึงความจริงใจเสมอไป เมื่อเขาแน่ใจแล้วว่าอีกฝ่ายปลอดภัย หัวใจของเขาจะเปิดออกอย่างเต็มที่ โดยไม่เผื่อทางถอยไว้ให้ตัวเองเลย เมื่อกรกฎรัก เขารักในรายละเอียดเล็กๆ การจำได้ว่าคุณไม่ชอบอะไร การคอยถามไถ่ในวันที่คุณเหนื่อย การอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ เขาไม่ได้รักแบบหวือหวา แต่รักแบบสม่ำเสมอและจริงใจ กรกฎแสดงความรักด้วยการดูแล เขาอยากเห็นคนรักอิ่ม อยากเห็นคนรักสบายใจ และพร้อมเสียสละความต้องการของตัวเอง เพื่อให้คนที่รักมีความสุข
แต่ความรักแบบไม่เผื่อใจก็มีราคาที่ต้องจ่าย เพราะเมื่อกรกฎเจ็บ เขาเจ็บลึกและเจ็บนาน คำพูดที่อีกฝ่ายอาจลืมไปแล้ว กรกฎยังคงจำได้ทุกคำ เมื่อความรักเรื่องทำร้ายหัวใจ กรกฎจะไม่โวยวาย ไม่เรียกร้อง แต่จะค่อยๆเงียบลง ถอยออกมาอย่างช้าๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเลือกเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา ความน่ากลัวของกรกฎในความรัก ไม่ใช่ความโกรธ แต่คือความเงียบ เพราะเมื่อเขาเงียบ แปลว่าเขากำลังตัดใจแล้วจริง ๆ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณดูแลหัวใจกรกฎได้ดี เขาจะเป็นคู่รักที่มั่นคง ซื่อสัตย์และอบอุ่นที่สุด ไม่รักซ้อน ไม่เผื่อใจ และไม่ทิ้งกันง่าย ๆ ความรักของกรกฎอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักที่จริง ลึก และต้องการเพียงสิ่งเดียว คือความจริงใจจากหัวใจอีกดวงหนึ่ง
ตัวตนที่แท้จริง คนที่ต้องการความปลอดภัยทางใจ ลึกๆแล้ว ชาวราศีกรกฎไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนจากชีวิต เขาไม่ต้องการความหวือหวา ไม่ต้องการคำสัญญาสวยหรู และไม่ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ สิ่งเดียวที่กรกฎต้องการจริง ๆ คือ ความปลอดภัยทางใจ ความปลอดภัยทางใจสำหรับกรกฎหมายถึงพื้นที่ที่เขาสามารถเป็นตัวเองได้ พูดในสิ่งที่รู้สึกโดยไม่ถูกตัดสิน ร้องไห้ได้โดยไม่ถูกมองว่าอ่อนแอ และเงียบได้โดยไม่ถูกเร่งหรือกดดัน กรกฎเป็นคนที่ใช้หัวใจรับรู้โลก เขาจึงเจ็บง่าย และเพราะเจ็บง่าย เขาจึงต้องการความมั่นคงมากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ความมั่นคงทางวัตถุ แต่เป็นความมั่นคงทางอารมณ์ เขาต้องการคนที่สม่ำเสมอ ไม่หายไปในวันที่เขาอ่อนไหว ไม่เปลี่ยนท่าทีในวันที่เขาเหนื่อย และไม่ทำให้เขาต้องระแวงว่า พรุ่งนี้จะยังได้รับความรู้สึกเดิมอยู่หรือไม่ เมื่อกรกฎได้รับความปลอดภัยทางใจ เขาจะค่อยๆ วางเปลือกแข็งลง เปิดเผยตัวตนที่อ่อนโยนและจริงใจออกมา เขาจะรักอย่างมั่นคง ดูแลอย่างเต็มใจ และยืนอยู่ข้างคุณโดยไม่ต้องร้องขอ แต่ถ้าความปลอดภัยนั้นหายไป กรกฎจะไม่โวยวาย เขาจะค่อยๆ ถอนหัวใจกลับมา เงียบลงและถอยออกไปอย่างสุภาพ เพราะตัวตนที่แท้จริงของกรกฎไม่ใช่คนที่ต้องการการครอบครอง แต่คือคนที่ต้องการที่พักใจ ที่เขาสามารถกลับมาเป็นตัวเองได้อย่างไม่ต้องกลัว สุดท้ายนี้ ถ้าคุณคือชาวราศีกรกฎ อย่าลืมว่า ความอ่อนไหวของคุณไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือหัวใจที่งดงามและเข้มแข็งกว่าที่ใครหลายคนเห็น ดูแลหัวใจตัวเองให้ดี และอย่าให้ใครมาทำลายความอ่อนโยนนั้นง่าย ๆ คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิด